สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงเนาะค่ะ วันนี้ลิลลี่มีเมนู เด็ดๆมานำเสนอให้เบิ่งเนาะค่ะนี่คือ เห็ดบด เห็ดบดที่แก่แล้วนะคะคือ เวลาเพิ่นออกนี่ เอกคนหาบ่เห็นนะคะก็เลยเป็นเอิ้นว่าเห็ดกระด้างเนาะค่ะ จะเป็นเห็ดหยาบๆเนาะค่ะเฮาก็มาแช่น้ำมาต้มแล้วก็ซอย นี่คือมะเขือเปราะนะคะนี่ดีสิ ซุปเห็ดกระด้างใส่กับมะเขือให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ตามมาชมค่ะ ค่ะนี่เป็นเห็ด ที่ ต้มสุกแล้วนะคะก็มาซอย เป็นเส้นเป็นเส้นคือเห็นนะคะกับมะเขือต้ม มื้อนี้ซุปมะเขือนี่มีส่วนประกอบหยังแน่เนาะค่ะนี่คือ งาขั่ว นี่คือน้ำปลานะคะ พริกป่นผงนัวปลาร้าเนาะค่ะ อันนี้ก็สิมีข่าซอยมีใบขิงใบ ผักแป้นซอยนะคะพี่น้อง อันนี้ ติดมานำเอา นี่คือหอมต้นหอมกับ หอมชีเนาะค่ะ ค่ะที่นี่ยังดีก็สิมาป่นงาก่อนอันดับแรกนะคะ ค่ะเมื่อตำ มะเขือกับเห็ด ละเอียดเนาะค่ะ ใส่พริกป่นผงนัว ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้านะคะพี่น้อง ใส่หอมใส่ข่าใส่ใบขิงด้วยค่ะที่นี่ ค่ะทำเฮ็ดเสียงดังๆเนาะค่ะ จังคนสิอยากนำเนาะ ค่ะ นี่คือซุปเห็ดกระด้างใส่มะเขือเด้อค่ะพี่น้อง อืมพอดีแซ่บค่ะ พี่น้อง อยากนำบ่ค่ะ ค่ะออกมาเรียบร้อยนะคะพี่น้องหน้าตาสวยงามน่ากินเนาะคะแซ่บอย่าบอกใคร เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเนาะคะเอาซกเล็กมาแลกก็ไม่ยอมเนาะคะ ค่ะนี่คือ ซุป เห็ดกระด้างใส่มะเขือ คือลิลลี่ซุปมื้อนี้เป็นวันโกนเนาะคะลิลลี่สิบ่ กินเนื้อสัตว์เนาะค่ะ ลิลลี่ก็ใส่งาเนาะสำหรับคนที่ อยากใส่เอ่อ ปลาทูหรือว่าปลาดุก ก็โอเคเนาะค่ะก็สิแซ่บกว่านี้เนาะค่ะนี่ก็สุดแซ่บแล้วเนาะค่ะคือใส่งาป่นเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามากินนำกันเด้อค่ะที่นี่ ค่ะออกมาแล้วเด้อค่ะแนวแซ่บๆเด้อค่ะนี่คือผักกินกับ นี่ก็คือ เอิ้นว่าผลไม้เนาะค่ะนี่คือ พุทราเนาะคือกันกับหมาก ทันบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง พุทราเนาะค่ะส้ม แอปเปิลแอปเปิลเด้อค่ะ นี่ก็คือข้าวใหม่เด้อค่ะพี่น้องข้าวเหนียวใหม่ๆมาเด้อค่ะเด้อบัดนี้ที่นี่มากินนำกัน สวัสดีอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าว ซุปเห็ดกระด้างใส่มะเขือ เออที่จริงใส่หมักถั่วนำถั่วฝักยาวนำเนาะค่ะ อืม ค่ะกะหล่ำนี่ เป็นกะหล่ำสวน หอมๆนะคะ ถ้าเป็นกะหล่ำถุงที่มาจาก ทางต่างจังหวัดนี่มันสิเป็นเนี่ย คิวๆเนาะค่ะพี่น้อง ผักบุ้งแดงนี่ นี่เคยได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นยา สมุนไพรนะคะ ผักบุ้งแดงนี่ อืม ซุปเห็ดมื้อนี้ เสน่ห์อยู่ตรงไหนบ่ค่ะพี่น้อง เสน่ห์อยู่ที่ข่าอ่อนเด้อค่ะ หอมข่าอ่อนหุยๆ บ่ได้อยู่นำข้าวใหม่ดอกเนาะค่ะ <laughs> ข้าวใหม่ก็กินกับหยังก็แซ่บเนาะค่ะ แต่ว่า สิหอมข่าอ่อนหอมใบขิง ค่ะ ไปเกี่ยวข้าวอยู่จนแหล่จนดำเบิดพี่น้อง มาส่องกระจกเบิ่งตื่นเจ้าของเห็นแต่แข้ว ค่ะพี่น้องป้องปายสำหรับมื้อนี้ ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ลิลลี่ตั้งใจเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะค่ะสำหรับพี่น้อง ที่อยากเข้ามาเบิ่งมาชมแต่ว่า คลิปกรณีสิยาวเนาะค่ะเพราะเป็นคลิปพรีเมียร์เนาะค่ะเพื่อ เอิ้นนับระยะทางเนาะค่ะแต่นี้ลิลลี่ก็สิมีคลิปสั้นคลิปยาว ไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาใจทุกคนทุกฝ่ายเนาะค่ะขอให้มาเบิ่งกันเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับคนผู้หาย ค่ะกับพ้อกันใหม่สามทุ่มมื้อแลงเนาะค่ะ มาชมว่าลิลลี่สิมีหยังมา นำเสนอกับพี่กับน้องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ